สวัสดีครับเรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้กันดีกว่าฮะก็เป็นเกมนัดที่ 2 ของฤดูกาลประจำเช้าวันจันทร์ที่ 21 กันยายน 2020 มีเตะกันอยู่ 4 คู่เริ่มกันที่เซาแธมป์ตันครับแพ้คาบ้านให้กับท็อตแนมฮอสเปอร์ไป 2-5 ด้วยกันเกมนี้สเปอร์ได้ 5 ประตูจากซอนเฮิงมินครับยิง 4 ประตูเลย แล้วก็อีกลูกเป็นแฮร์รี่เคนครับยิงอีก 1 ลูกต้องบอกว่า ซอนเฮงมินเนี่ยยิง 4 ลูกแล้วคนที่เปิดให้ซอนเฮงมินก็คือแฮร์รี่เคนทั้ง 4 ลูกเลยโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นการประสานงานที่รู้ใจเลยทีเดียวในขณะที่เจ้าบ้านเซาแธมป์ตันได้ 2 ประตูจากทางแดนนี่อิงนั่นเองไปกันที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับแพ้คาบ้านให้กับไบรตันไป 0-3 เกมนี้ทีมเยือนได้ 3 ประตูจากนิวมาเปครับยิง 2 เม็ดแล้วก็อีกลูกเป็นอารอนคอนเนลลี่นั่นเองเชลซีฮะก็แพ้คาบ้านให้กับลิเวอร์พูลไป 0-2 ครับเกมนี้เชลซีเนี่ยเหลือ 10 คนไปก่อนจากอันเดรสคริสเตนเซนครับโดนใบแดงไล่ออกไปแล้วก็มาโดนลิเวอร์พูลยิง 2 ลูกรวดในครึ่งหลังจากซาดิโอมาเน่ครับโดยที่เกมนี้เชลซีมีโอกาสยิงตีตื้นนะฮะเพราะว่าได้ลูกจุดโทษครับแต่ว่าจอร์จินโญ่ยิงไม่เข้าครับยิงไปโดนติดทางอลิสันเบเกอร์เซฟเข้าไปก็สุดท้ายก็เป็นทางลิเวอร์พูลที่บุกมาชนะไปได้ปิดท้ายกันที่เลสเตอร์ซิตี้ครับเปิดบ้านเอาชนะเบิร์นลี่ย์ไป 4-2 ครับเกมนี้เลสเตอร์ได้ 4 ประตูจากฮาวิบานเจมส์จัสตินเดนนิสแพลตครับส่วนอีกหนึ่งลูกเนี่ยเป็นอิลิกปีเตอร์ของทางเบิร์นลี่เนี่ยทำเข้าประตูตัวเองส่วนทางทีมเยือนครับได้ 2 ประตูนะฮะจากทางคริสวูดแล้วก็จิมดันนั่นเองนะฮะก็เป็นทางเลสเตอร์ที่คว้า 3 แต้มไปได้ นั่นเลยทำให้สถานการณ์ในตอนนี้เลสเตอร์ขึ้นนำไปจ่าฝูงครับ2นัดชนะรวดเก็บไป 6 คะแนนเต็มโดยที่มีประตูได้เสียดีสุดที่บวก 5 นั่นเองตามมาด้วยทีมที่ชนะ 2 นัดรวดเหมือนกันครับอันดับ 2 เอเวอร์ตันมี 6 คะแนนอันดับ 3 อาร์เซนอล 6 คะแนนอันดับ 4 แชมป์เก่าลิเวอร์พูลก็มี 6 คะแนนอันดับ 5 คริสตัลพาเลซมี 6 คะแนนเช่นกันในขณะที่อันดับ6ฮะสเปอร์มี 3 คะแนนอันดับ 7 วูฟยังไม่ได้ลงเตะครับมี 3 คะแนนอันดับ 8 ไบรตัน 3 คะแนนอันดับ 9 ลีดยูไนเต็ด 3 คะแนนและอันดับ 10 เชลซีมี 3 คะแนน ไปต่อกันที่ครึ่งตารางล่างฮะเริ่มกันที่อันดับ 11 เป็นนิวคาสเซิลครับมี 3 คะแนนวิลล่ากับแมนซิตี้ยังไม่ได้เตะนะฮะไปต่อกันที่อันดับ 14 ฮะจนถึงอันดับที่ 20 เนี่ยก็เป็นทีมที่ไม่มีคะแนนเลยครับไม่ว่าจะเป็นอันดับ 14 เบิร์นลี่ย์อันดับ 15 แมนยูอันดับ 16 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอันดับ 17 เวสต์แฮมอันดับ 18 ฟูลแลมอันดับ 19 ซอนตันแล้วก็อันดับที่ 20 ทีมบ๊วยครับเป็นเวสต์บรอมครับก็ยังเป็น 7 ทีมที่ยังรอแต้มในฤดูกาลนี้อยู่นะฮะ แวะมาดูกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้มีด้วยกัน 2 คนโดมินิก คาเวตเลวินของเอเวอร์ตันแล้วก็ซอนเฮงมินของสเปอร์ที่ซัดไปคนละ 4 ประตูด้วยกันในขณะที่นักเตะที่แอสซิสต์มากสุดก็เป็นแฮร์รี่เคนจากสเปอร์ฮะที่จ่ายไปแล้ว 4 ลูก สำหรับโปรแกรมในนัดที่ 2 ยังเหลืออีก 2 คู่นะฮะ คืนนี้ครับผมก็จะเป็นเกมนัดแรกของวิลล่าครับได้เล่นในบ้านเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแล้วก็อีกคู่วูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ครับจะเจอกับทางรองแชมป์เก่าอย่างแมนซิตี้แล้วเดี๋ยวมาส่งท้ายกันที่โปรแกรมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 3 ครับในสุดสัปดาห์หน้ากันไปเลยนะฮะเริ่มกันที่เสาร์ที่ 26 กันยายนก็จะมีไบรตันเจอกับแมนยูคริสตัลพาเลซพบเอเวอร์ตันเวสต์บรอมเจอเชลซีแล้วก็เบิร์นลี่ย์พบกับเซาท์แฮมป์ตันวันอาทิตย์ที่ 27 กันยายนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับเล่นในบ้านเจอกับลีดยูไนเต็ดสเปอร์เจอนิวคาสเซิลแมนซิตี้พบเลสเตอร์แล้วก็เวสต์แฮมเจอกับวูฟครับส่วนคืนวันจันทร์ต่อเช้าวันอังคารที่ 29 กันยายนมีฟูลแลมเจอแอสตันวิลล่าแล้วก็คู่บิ๊กแมตช์นะฮะลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอกับทางไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอล